การปักชำพืชในครั้งนี้ เราจะปักชำ ว่านหางจระเข้ ขั้นตอนแรก ตัดใบของว่านหางจระเข้สามนิ้ว เตรียมดินไว้ใส่กระถาง ดันกระถาง ใส่ดินในกระถางในปริมาณที่พอดี และรออีกวันถัดไป วันต่อมา ว่านหางที่เริ่มมีเมือกติดตรงรอยตัด แคระกระถาง เมือกและรอยที่ตัด นำว่านหางปักใส่กระถาง และก็จะได้ประมาณนี้ รดน้ำอย่างสม่ำเสมอ และเก็บรักษาไว้ให้โดนแดดด้วย เจอกันในวันส่งงาน เจอกันในวันส่งงาน
เจอกันในวันส่งงาน
แต่เฮ้ยวันส่งงานแล้ว ไม่นะไม่ไม่ไม่ มันมันเน่า มันเน่า
ฟิว
เอาอีกแล้ว นี่รอบที่สองแล้วนะเอ้ย เน่าอีกแล้ว
ฟิว
เอ้ยเน่าหมดเลยจะเอาอะไรส่งเนี่ยเออ เออ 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 เออ
ฮูฮูฮูไม่ไหวไม่ไหวน่าสมเพชเออเนื้อฮูมันน่าสมเพชเออฮ่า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 เออ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้ชายอะไรเออ
เอามานี่
เฮ้ยเป็นใครวะฮุบฮุบ ฮุบฮุบเออฮุบ
เฮ้ย ใครวะ
ต้องการให้ช่วยเรื่องปลูกผักไหม อืมจับมือสิ
เฮ้ยได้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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยนะช่วยด้วยเออ
โฮ่โฮ่โฮ่ไม่ได้เรื่องในเรื่อง ลองเปลี่ยนวิธีใหม่ดูไม่ต้องใช้ใบแล้ว
ฟิว
คราวนี้เราจะตัดมาทั้งราก และแล้วก็จะได้แบบนี้มา ต่อไปนำไปใส่ดิน ต่อไปนำน้ำมาใส่ ใส่น้ำแบบพอดีไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป เอาให้ชุ่มเลย รับแสงแดดให้มันน้อย
I see the crystal raindrops fall, and the beauty of it all is when the sun comes shining through to make those rainbows in my
Hriste Bože, raspeti sveti, srpska zemlja kroz oblake leti, leti preko nebeskih visina.